สวัสดีครับ สวัสดีต้นเสาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ นะครับ สำหรับเช้านี้ก็ ลงตัดผักบุ้งนะครับส่งแม่ขาคือเก่าครับเป็นยอดผักนะครับ นี่ครับ ก็สิสังเกตว่าพอหน้าหนาวเริ่มจะออกนะครับยอดเขาก็ จะกลับ มาใหญ่มาอวบคือเก่านะครับเนาะสังเกตจากลำนี้นะครับเนาะแต่มันก็ยังมี แบบนี้บ้างนะครับแต่ว่าก็ ตัวไหนเล็กเราก็ไม่ส่งนะครับเท่ากับตัดแต่งออกเพื่อที่ว่าเขาจะได้แตกยอดใหม่นะครับเนาะนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ปลูกแล้วเจอปัญหา ยอดเล็กในช่วงนี้นะครับบ่ต้องท้อครับพี่น้องนะครับตัดแต่งตามรอบปกติครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นฤดูของเขาที่เขาจะออกดอกจะสังเกตว่านะครับเนาะ อ่าเขาจะออกดอกแบบนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ นี่จะเป็นดอก นะครับ ซึ่งพอออกดอกเสร็จปุ๊บ ยอดเขาออกมาใหญ่นะครับ ออกมาใหญ่ก็จริงแต่เขาจะเรียวเลยเรียวแล้วก็เล็กไปเลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่อง ธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องธรรมชาติของเขานะครับเนาะ เอ่อเรา ใส่ปุ๋ยยังกระซังสิใส่ฮอร์โมนสีสียังกระซังนะครับ มันก็หน่อยคือเก่าเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของเขามันเป็น อ่า มันเป็นฤดูของเขานะครับในการที่ออกดอก นะครับออกดอกแล้วเขาก็ต้องเล็กลงนะครับ อ่า ก็บอกเป็นยังครับเราก็ตัดแต่งไปตามรอบนะครับเดี๋ยวหน้าหนาวออกนะครับเนี่ยเริ่มออกแล้วเขาจะเริ่มกลับมาอวบคือเก่านะครับเนื่องจากสังเกตจากนิ้วชี้ผมนะครับ นี่ นะครับ ก็จะสูสีกันอยู่นะครับเนาะอ่าประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับพี่น้องก็ ตัดแต่งเหมือนเดิมตามรอบครับการดูแลการ ตัดแต่งใส่ปุ๋ยนะครับเนาะ หรือว่าจะให้อาหารทางใบเป็นอาหารเสริมทางใบก็ได้คือกันนะครับพี่น้อง นะครับ สำหรับพี่น้องที่ปลูกใหม่นะครับก็ เจอปัญหาเรื่องยอดเล็กออกดอกเนี่ยก็คือบ่ต้องไปซีเรียสครับ ให้รากติดพื้นให้รากลงดินนะครับ ให้มันติด ให้มันติดไปเลยครับพี่น้องเรื่องออกดอกสร้างมันนะครับบ่ต้องไปซีเรียสนะครับเดี๋ยว หยุดออกดอกเมื่อไหร่ ยอดจะกลับมาใหญ่ทันทีนะครับพี่น้อง ก็ผมก็ออกดอกครับจะสังเกตว่าของผมก็มีออกดอกแต่ว่านะครับ เอ่อมันมัน มันบ่หลายนะครับ มันออกดอกบ่หลายเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า พอเอาเริ่มออกดอกปุ๊บผมก็ทำการตัดแต่งนะครับ เอ่อผมจะตัดแต่งไปเลย นะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูแปลงที่ทำสาวนะครับ อันนี้แปลงนี้แปลงนี้ตัดแต่งเฉยๆนะครับ แต่อีกแปลงหนึ่งจะทำสาวนะครับนี่แปลงนี้คือแปลงที่แม่ผม กำลังตัดทรงแม่ขานะครับเนาะ เดี๋ยวซูมเข้าไป นี่กำลังตัดแต่ง กำลังตัดยอดให้แม่ขานะครับเนาะ โอเคไป เดี๋ยวพาไปดู อีกแปลงหนึ่งที่ ทำสาวไปได้ประมาณ สองอาทิตย์นะครับ การทำสาวก็คือต้องสูบน้ำออกนะครับ ปิดกั้นน้ำตรงนี้ไม่ให้จอยกันนะครับไม่ต้องไม่ต้องให้ทะลุเข้าไปหากัน นะครับ <coughs> นะครับพอเอาน้ำออกเสร็จปุ๊บนะครับพี่น้อง ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับตัดเลยนะครับ ถ้าใครได้ติดตามการทำสาวนี่ก็สิเห็นอยู่ว่า ผมได้มีการเอาน้ำออกนะครับให้เห็นดินเลยครับ เอาน้ำออกแล้วก็ปล่อยปล่อยให้มันแห้งไปเลยนะครับพี่น้อง นี่คือแปลงที่ทำสาวนะครับ ได้ประมาณอาทิตย์กว่าเกือบสองอาทิตย์แล้วครับก็เห็นว่ายอดเขาเริ่มเริ่มแตกนะครับ เริ่มแตกออกมาแตกออกมาแบบนี้ก็บ่มีปัญหาครับก็เดี๋ยวเราก็ ตัดแต่ง เหมือนตอนที่เราปลูกแรกๆครับ คือกัน นะครับ เนี่ยพอพอเขาครบสองอาทิตย์นะครับยอดก็จะเลื้อยออกมาเข้ากะตัดแต่งใส่ปุ๋ยตัดแต่งใส่ปุ๋ยก็มีแค่นั้นครับผม ตามรอบอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับใส่ปุ๋ย นะครับเกษตรมาเป็นแถวเป็นแนวนะครับเนี่ยอันนี้คือ คือรากเก่าเขาก็จะอยู่เกาะดินไปแล้วนะครับเขาสิบขึ้นมา ใส่กับตัวใหม่นะครับนี่นี่สังเกตบ้างเขาจะเกาะอยู่ในดินเลยครับ เนี่ยส่วนตัวใหม่ยอดใหม่ที่แตกออกมานะครับก็จะเริ่มเลื้อยออกมาทันทีนะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็มาแต่งยอดตบยอดเขาถ้าไม่ตบยอดเราก็ตัด ไปเลยนะครับตัดเพื่อให้เขาได้แตกใหม่แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ผมใช้วิธีในการตัดดีกว่านะครับ ตัดให้มันเอ่อ ให้มันแตกใหม่นะครับพี่น้องแล้วเข้ากับอัดปุ๋ยเลย นะครับ นี่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังมี ตัดยอดนะครับ ตัดยอดแล้วก็ ตัดท่อนพันธุ์นะครับ อ่าก็ยังมีส่งเรื่อยๆครับพี่น้องเพราะว่ายังมีสั่งมาเรื่อยๆเฮากับมีส่ง ตลอดนะครับเนาะนะครับแต่ว่าช่วงไหน ช่วงไหนที่มันไม่ บ่หลายนะครับก็ต้องรอในจักหน่อยนะครับ สำหรับท่อนพันธุ์นะครับเนาะ เพราะว่าวัวตัดส่งออกไปเยอะครับ ตัดส่งออกไปเยอะมากนะครับท่อนพันธุ์ นะครับถ้ามันไม่ทันก็ ก็ต้องรอนะครับต้องต้องรอนิดนึงครับพี่น้อง นะครับ อ่าโอเคพี่น้องสำหรับเช้านี้ก็ทักทายกันสมินะครับเนาะเดี๋ยวจะ อ่า ให้ฮอร์โมนนะครับเนาะ จะลงฮอร์โมนให้กับ ไอ้ผักบุ้งก่อนนะครับเนาะผักบุ้งที่ทำสาว เดี๋ยว ติดตามไว้ด้วยครับเด้อพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องที่ชอบรัก ชอบแล้วก็รักในการเกษตรอ่าที่สนใจอยากจะทำผักบุ้งแก้วนะครับเนาะ ยังบ่ทันสื่อยังบ่ทัน ยังไม่มั่นใจ ในการปลูกโทรมาปรึกษากันได้นะครับเนาะโทรมาคุยกันได้ครับ ผมก็บ่ได้ว่าผมเก่งหรอกครับก็คือว่า พอทำได้นะครับ ก็บอกในใน บอกในสิ่งที่ผมรู้นะครับสิ่งที่ผมโมโหผมก็ผมก็ว่าโมโหนะครับเนาะ อ่ามา แล้วก็มาคุยกันมาแชร์กันนะครับเนาะ นะครับอ่าเอาลืมบอกพี่น้องไปนะครับว่าในนี้ก็จะมีการปล่อยปลาด้วย นะครับเป็นปลา ปลาปล่อยน้ำนะครับเป็นปลาธรรมชาติด้วยนะครับเนาะ เลี้ยงให้เขาได้กินไอ้ กินหนอนกินอย่างในในนาผักบุ้งเขาเนาะครับมันเป็นจะช่วย กำจัดศัตรูพืชให้เราได้ด้วยแล้วก็ เวลาให้อาหารครับพี่น้องมันก็จะ เพลินดีนะครับพี่น้องเนาะ อ่าเรา ประกอบอาหารได้เฮ็ดอาหารเลี้ยงไว้กินก็ได้ครับพี่น้อง อ่าหรือว่าทำมันหลายอีหลีก็ ขายก็ได้ครับ เหลือจากกินเฮาก็ขายมันก็มีอยู่แค่นั้นครับเนาะ อ่า มันก็ถือว่า ก็ได้หลายอย่างได้ความ ได้ระบบนิเวศที่ดีขึ้น ได้ บรรยากาศที่ดีขึ้นได้ปุ๋ยให้กับผักบุ้งด้วยนะครับเนาะแล้วก็เติมออกซิเจนให้น้ำเพราะว่าปลาเขาหวายเขายังนี่ทำให้เกิดฟองอากาศฟองอากาศก็จะเติม ออกซิเจนลงไปในน้ำนะครับเพื่อให้น้ำบ่เสียนะครับเพราะว่าปลาเขาว่ายอยู่ตลอดยิ่งหลายๆตัวเนี่ยเขาก็ซอยกันนะครับก็เปรียบเสมือนพัดลมไอ้ ใบพัดตีน้ำนะครับเนาะประมาณนั้นนะครับ เอาโอเคเบาๆหลายอย่างครับพี่น้องเดี๋ยวทำงานก่อนเนาะ กันนะครับเดี๋ยวมีอย่างกันสีเดี๋ยว อัปเดตลงเรื่อยๆนะครับเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ